และเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาจากตรงนี้ ตรงที่โรงพยาบาล ไปติดตามรับชมกันนะครับ
นี่ครับ อะไรดีคืนนี้เดี๋ยวเรามานี่ แล้วก็ น้ำเราเดือดพอดีเลย นี่โจทย์ของเราคืนนี้คือ มะระขี้นกนะครับ <laughs> ตัวปัญหาของหลายๆคนนะครับ คือตอนที่ป่วยหนักแบบมันก็จะหาทางแบบ เอาตัวรอดอ่ะมันจะมีอะไรว่าช่วยกูได้มั่งไปเสิร์ชดูก็เจอเนี่ย สมุนไพรข้างรั้วเราเนี่ย คือมันมีมันมีฤทธิ์ที่ไปไปละลายพวกน้ำตาลในในกระแสเลือดอะไรต่างๆลองไป search ดูเนาะลุงก็ไม่ได้วิชาการขนาดนั้น รู้ว่ามันดีอ่ะมันมีสารต่างๆที่ช่วยเราอ่ะแต่ว่า ในสรรพคุณของมันก็มีโทษนะ กินบ่อยก็ไม่ดีเพราะว่ามันก็จะมีสารบางอย่างที่ มันกินบ่อยอ่ะมันกินเยอะไปประมาณนั้นก็เอาแต่ เอาแต่พอดีเนาะไป search หากันดูในอินเทอร์เน็ตเนาะใช้ Google Search นี่เรามาขจัดปัญหาของมันกันนะตอนลุงกินแรกๆอ่ะลุงกินดิบเว้ยลุงก็นึกว่ามันจะ มันจะ soft ๆโอ้โหขมด้วยเหม็นเขียวนี่ที่หนึ่งเลยเขาลวกแล้วมันก็ มันไม่อร่อยมันเหม็นด้วยแล้วก็มันมันเหมือนลวกค้างคืนมาแล้วก็มันแย่ๆแล้วก็ ขมแล้วก็ไปปนกับผักอื่นซึ่งมันก็เหม็นไปใหญ่โตเราต้องมาลวกกินเองถึงจะอร่อยนะมะระเนี่ย เอาไปทำหลายๆเมนูได้เลยเดี๋ยวลุงจะค่อยๆทยอย adapt ลง vlog เรื่อยๆเรื่อยๆกับการแก้ปัญหามะระทำยังไงให้มันกินง่ายที่สุดอร่อยที่สุดแล้วก็ได้ประโยชน์ที่สุดนะอย่าอย่าอย่ากินตามลุงนะกินแค่พอดีแต่ลุงกินเยอะมาก เพราะว่าลุงเอาอิ่ม คือล่าสุด มันมีสารที่สกัดจากมันแล้วนะสิบห้าลูกกินเม็ดเดียวอยู่แต่ลุงว่ามันมันได้ มันไม่ได้ใยอาหารมันไม่อยู่ท้องอ่ะ กินอย่างเงี้ยกินไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาแก้ปัญหาความขมของมันกัน ก็เริ่มจากนี่ตั้งน้ำร้อนไปน้ำร้อนเราเดือดเดือดน้ำเดือดเดือด พล่านไปเลย นะครับใส่เกลือไป สักช้อนชาใส่ทำไมไม่รู้อย่าเพิ่งถามคือใส่ตามเขา ใส่ตามเขา อย่างหนึ่งคือใส่ตามเขาก็ไม่รู้ว่ามันให้ประโยชน์หรือโทษอะไรแต่เรื่องความขมเนี่ยไม่คิดว่าช่วยนะ น็อกสีไหมสำหรับการลวกผักเนี่ยถ้าอยากให้สีมันสวยนะเวลาลุงทำนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าใส่เกลือลงไปเดือดจะจัดใส่ไปปุ๊บก็ลวกตามนาทีที่มันเหมาะสมกับมันเสร็จปุ๊บน็อกด้วยน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งสีจะคงแบบนี้เลยเขียวปีเลย มันไม่หม่นแบบ คือสังเกตไหมเวลาลวกผักโดยที่เราไม่ได้มีเทคนิคเลยมันจะแบบหม่นๆไม่น่ากินใช่ป่ะแต่เวลาเราไปตามวัดตามอะไรที่เขาลวกผักเป็นบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยมีน้ำพริกใหญ่ๆอย่างเงี้ยตักกินเออเฮ้ยทำไมสีมันสวยจังวะพอมีเทคนิคคือแม่ลุงก็สอนมาใส่นี่ แล้วก็ไปนอกน้ำเย็นซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีที่ถูกต้องหรือเปล่า ก็ไม่รู้เนาะก็ทำตามแม่เขาก็แต่มันก็ได้ผลนะ แต่เดี๋ยวลุงจะไปหาข้อมูลอีกทีแล้วเดี๋ยวจะมาอ้างอิงอีกทีตอนนี้ใส่ไปก่อนตึ้งใส่ไป ไอ้นี่เราก็ใส่แช่น้ำไว้ หั่นที่เราไม่อยากกินทิ้งหรือใครจะกินในนี่ด้วยก็แล้วแต่แล้วแต่มึงแล้วกัน อ่ะผ่ามา เวลาเลือกนะเอออันเนี้ยมันแก่แล้วนะสีมันจะเข้มปิดเลย เวลาลุงไปเลือกลุงก็จะเลือกไอ้ลูกเล็กๆเนี้ยกินอร่อยแล้วก็สีมันยังออกแบบเขียวๆต้องอ่อนหน่อยมันจะเก็บไว้ได้นานแต่ถ้าเราไปเลือกเข้มๆมาสักพักหนึ่งมันจะสุกเองมันเออข้างในจะแดงเรือเลย แล้วก็บางที่เขาลวกทั้งเม็ดมันจะเหม็นเขียวมากเนี่ยนี่คือลุงจะไม่ซื้อกินเลย ลุงจะลวกเองดีกว่า ถ้าไม่อยากให้เหม็นเขียวก็เอาออกไป บางคนอยากจะเอาอิ่มอยากจะกินเม็ดด้วยก็แล้วแต่นะก็ก็ไม่ได้ผิดกติกาอะไร แต่เวลาอื้อมาก็จะเจ็บเจ็บตูดหน่อย <laughs> ประมาณเออ เอาช้อนควานออกหัวน้ำเราเดือดพลาดเลยครับ ลุงอยากจะแชร์คลิปทำอาหารคลีนๆเยอะเลยแต่เดี๋ยว ขอเวลาลุงเซตสตูดิโอ นะครับลุงมีสตูดิโอนี่ มันรับรองเครื่องครัวจัดเต็มนะครับ เอาแบบอลังการเลยนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอเวลาลุงเซตก่อนแค่จะเอาให้หายป่วยนี่ก็แม่งก็ลำบาก <laughs> ทุกวันนี้ ตอนนี้หนักอยู่ประมาณเจ็ดสิบสองนะตัวเลขกลมๆซึ่งชั่งได้วันนี้ก็ ยังไม่เข้า target ที่เราจะวางไว้ก็คือหกสิบกลางๆนะ แต่ก็ยังไม่ถึงจุดหมายที่เราจะไปให้เลือดก็คือ ช่วงวันที่ยี่สิบ เดือนเดือนนี้แหละ ก็ใกล้แล้วแหละเหลือเวลาอีกไม่กี่สิบวันแล้ว ถามว่าทำไมลุงเร่งจังเร่งเพราะมัน จะได้กลับไปใช้ชีวิตปกติลุงอยากให้เลือดลุงอ่ะมันมันคลีนคลีนไงแล้วอยากให้น้ำหนักมันลงไวๆ จริงๆออกกำลังไม่ต้องเร่งขนาดนี้นะเดือนหนึ่งลงสักกิโลหนึ่งยังดีใจเลยนะไม่ต้องเร่งมากถ้ามันใหญ่ไปหั่นปึ้งอะไรอย่างงี้โอ้ ก็ได้สองชิ้นสองชิ้นอ่าใส่ไป ใส่ไปใส่ไปเลยนี่ไง อันนี้ก็ใส่อันนี้ก็ อันนี้ก็หั่นหน่อย ปึ้ง โอ้มีดโคตรคมเลยมีดญี่ปุ่น หลายบาทเลยนะเนี่ยซื้อมา <laughs> ตัวแม่งเอ้าล่วงไปเอาใส่ไป วันนี้เชื้อโรคไม่ทำงานนะครับ อ่ะ เราได้ละ ลวกนานแค่ไหน ห้านาทีก็พอ เออห้านาทีลุงก็ไม่เคยจับเวลาแต่ลุง ทำอะไรลืมๆแล้วลุงมาดูสีมัน เออมันน่าจะสุกก็ก็เอาขึ้นบางคนเขากินดิบๆด้วยซ้ำนะ คือมะระเนี่ยด้วยความขมของมันอ่ะ ไม่ไม่ใช่ปัญหาแต่ความเหม็นเขียวมันเนี่ยลุงไม่ชอบเลยผักที่เหม็นเขียว เพราะนั้นต้องทำให้มันหายเหม็นเขียว แต่พอกินเข้าจริงเออก็กินได้เว้ยก็กินได้นะ ไม่ไม่ไม่ได้อะไรกินจนชินแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แต่ต้องหาวิธีให้มันง่ายกว่านั้น นะครับก็เนี่ย อันเนี้ยช่วยลุงได้มากเลยน้ำพริกไอตัวตัวป่นปลาทูเนี่ย แคลน้อยนะครับแคลน้อยแล้วก็มันมีความเป็นปลาเข้ามาก็ได้โปรตีนด้วย ถ้าช่วงทำน้ำหนักนะอย่าไปกินในพวกน้ำพริกเผาน้ำพริกอะไรนะเพราะว่ามันเป็นไขมัน พลังงานจากไขมันอ่ะถ้าเปลี่ยนเป็นไขมันถ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานนะมหาศาลเลยมากกว่าโปรตีนอีกนั้นต้องระวังหลีกเลี่ยงได้ต้องหลีกเลี่ยง ไข่อย่างหนึ่ง ถ้าต้มได้ก็ต้มแต่ถ้าทอดใครติดทอดก็มันแคลมันสูงก็ต้องต้องไปสู้กันตอนที่เราไปออกกำลังกายด้วย ไข่ต้ม ใบหนึ่งหนึ่งร้อยแคลต้มนะแต่ถ้าทอดบวกไปเลยอีกห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแคล จริง นะ ถ้าไม่อยากให้มันขมเยอะก็เอาอีกน้ำหนึ่งก็ได้นะเทน้ำถ่ายน้ำทิ้งแล้วก็ต้มใหม่อีกน้ำหนึ่งแต่มันก็จะอ่อนๆเนิบๆหน่อยลุงอยากให้มันสู้ฟันนิดนึงก็เดี๋ยวเอาน้ำเดียวพอเพราะว่าตอนเนี้ยไอ้ความขมของมันอ่ะ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับลุงละกินได้สบายๆนะครับแล้วก็แกะน้ำพริกก่อน อ่าน้ำพริกนี่เป็นป่นปลาทูนะ เจ้าเนี้ยอยู่ตรง เราเดินเข้าไปจะอยู่ตรงวัดหน้าวัดลุ่มเลยอันนี้เป็นซอยเข้าวัดลุ่มไปใช่ป่ะจังหวัดระยองนะวัดลุ่มเดินเข้าไปนี่เป็นตรอกในซอยครับ เขาจะขายอยู่ข้างนอก จะเป็นป้า อายุสูงอายุคนหนึ่งแล้วก็มีหลานมาช่วยขายตอนเย็นนะครับจะขายน้ำพริกพวกขนมจีนแล้วก็ผักสดเต็มเลยผักลวกผักสดนี่เขาก็แถมมานะเนี่ยจานก็ไม่ได้ซื้อนะผักเนี่ยเนี่ยเนี่ยแกแถมมาให้ในใจดีมากเลยหยิบใส่มาใส่มาเราแค่ซื้อแค่สองอย่างเนี่ย บอกกินผักเยอะกินผักเยอะๆลูกใจดีมากลุงจะซื้อบ่อยมาก แล้วก็ ไอชูโรงของเขามีอยู่สองอันที่ลุงชอบมากก็คือนี่ก็คืออ่าหลนหลนปูแล้วก็ตัวนี้ป่นปลาทูป่นปลาทูจะมีอยู่สามระดับหนึ่งป่นปลาทู original นะครับ แล้วก็ mixing นะครับป่นปลาทูปลาแดกนะครับ อ่า อันนี้ step สอง step สาม อ่า step สองก็จะเป็น ป่นปลาทูแดก <laughs> ป่นปลาทูแดกนะครับ step สามก็จะเป็น ใส่เข้าไปอีกไม่สะใจไม่หนำใจแกใส่แมงดาเข้าไป <laughs> เป็นป่นปลาทูแดก แมงดานะ step สามประมาณนั้นนี่มีสามระดับลองไปไล่กินอันนี้เป็น ป่นปลาทูแดกแมงดานะครับลองดูไม่เคยกินน่าจะอร่อยอยู่ปกติลุงจะกิน original นะครับ แล้วตัวนี้นี่ไคลแม็กราคาสูงประมาณเจ็ดสิบบาทหกสิบเจ็ดสิบบาทนะลุงซื้อมา ให้เยอะเหมือนกันนะปกติ เจ้าอื่นจะให้น้อยตัวนี้บอกเลยไม่เหมาะกับการกินมื้อเย็นเพราะว่ามีส่วนผสมของพวก กะทิมันพลังงานมันจะเยอะมากเหมาะกับกินตอนเช้าเลยแล้วก็ตอนเที่ยงตัวนี้นะ เดี๋ยวแค่ลุงอยากชิมให้ดู เดี๋ยวกินได้หมดจะไปอุ่นแล้วเก็บตู้เย็นเก็บอะไรไว้ ใส่กระอับไว้ก็ได้ตัวนี้ก็กินไม่หมดก็ อุ่นใครมีตู้เย็นก็ใส่ตู้เย็นเพราะว่าถ้าไม่ใส่เสียเลยนะครับเสียเลยมันไม่มีน้ำมันนะอย่าลืมพวกนี้มันไม่มีน้ำมันไอ้ของที่มันเก็บได้นานคือน้ำพริกเผาพวกนี้จะเก็บได้นาน ของเราเริ่มได้ที่แล้ว นี่สีมาแล้ว สุกแล้วแหละลุงว่ามันสุกแล้วแล้วลุงก็จะปิดไฟแล้ว เอาละ นี้เราก็จะตักนะครับ อันนี้ก็เป็นถ้วยเกาหลีนะครับไปซื้อมาเอาไว้ทำ แกงเกาหลีแหละ ก็เขาลดราคาให้ ไม่รู้ลดหรือของปลอม <laughs> ก็ไปว่าซื้อมา เอา ซื้อมาแล้วก็ได้ใช้อยู่นะครับ ถ้าเป็นน้ำแข็งนะมันจะจึ๊กเลยถ้าเป็นผักอื่นๆนะถ้าลวกวิธีนี้แล้วนอกน้ำแข็งนะสีอยู่จึ๊กเลยนะครับ สูตรลุงนะ โอเค ต้มแล้วสีจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาดู มันก็จะเคอะขะหน่อยนะเพราะถ้าลุงใส่รวมกัน เดี๋ยวลองใส่ดูนี่ สียังสวยอยู่นะสียังสวยอยู่นะ นะเข้าวัดได้โอเค แล้วเราก็มีผักอื่น ผักอื่นเดี๋ยวเรากินให้หมดแล้วก็จะลวกฆ่าเชื้อแล้วเก็บไว้นะครับเพราะถ้าไม่ฆ่าเชื้อนะผักลวกเสียแน่นอนนะครับแล้วกินไม่ได้เลยนะครับข้ามคืนนี่เสียแน่นอน โอเคเดี๋ยวเราแกะน้ำพริกกันนะครับ เริ่มจากนี่ ป่นปลาทูแดกแมงดานี่ ลองใส่อุ้ยมีแมลงไหมไม่เป็นไรวันนี้เชื้อโรคไม่ทำงานนะ เรียวๆลุงก็ทำคลิปเรียวๆเลยไม่ต้องมาอะไรมาก เนี่ยก็คือสิ่งที่ลุงมุ่งหวังก็คืออยากให้เห็น ช่วงที่เราใช้ชีวิตไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ไม่มีรสเผ็ดแต่จะคลุกข้าวอร่อยมากกินกับผักสดอร่อยมาก ไอ้ตัวนี้เหมาะผักลวกไอ้ตัวนี้เหมาะกับผักสด พวกถั่วพูเนี่ยอร่อยมากเลยหรือว่า พวกแตงกวาอะไรเงี้ยอร่อยมากแล้วก็ใส่ขนมจีนก็อร่อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันไอ้ เจ้าเนี้ยเด็ดดูนี่ ปลาเป็นแบบ ปลาทูปลาทูจ๋าๆดูนี่ปลาทูจ๋าๆไม่ได้ปนแบบเจ้าอื่นนะนี่ปลาทูจ๋าๆเลยนะครับ นั้นกินได้ประโยชน์แน่นอนแล้วถูกด้วยนะครับ มาลองดูกัน อืม อืม ขมไหม ขมเนี่ย ใครกินของขมแล้วแม่งทำบอกไม่ขมเลย <laughs> ตอแหลที่หมาขมแต่มันกินง่ายอ่ะมันกินได้ คือกินของขมไปแล้วบอกไม่ขมนี่มึงเฟกโคตรเลยเหมือนมึงออกกำลังกายแล้วบอกไม่เหนื่อยเหนื่อย นะครับ ผมอันนี้ขมแต่ว่ามันกินได้ไงมันเหมาะไง อร่อยอันนี้อร่อยว่ะเดี๋ยวต้องซื้ออีก นี่เรามาดูนี่นะครับอีกอันหนึ่งจะเป็นเมนู โอ้โหปู ปูเนี่ยเจ็ดสิบบาทถามว่าแพงไหมลุงบอกเลยว่าถูกนะครับ เพราะว่ามันข้นปักเลยแล้วมัน มันเป็นสูตรของป้าเขาเลยของของยายดีกว่าเพราะเขาแก่ อืม อืม กะทิ มีปู อืมหอมมากเลยอืมอร่อย อืมอร่อยอ่ะ แต่ถ้าเข้ากันสุดนะเข้ากับมะระสุดนะ ต้องยกให้นี้ ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้วัดลุ่มนะ มองไปเดินก่อนเข้าวัดลุ่มทางเงี้ยมองไปทางซ้ายหน่อยเกือบร้านขายยาคุณยฤทธิ์อ่ะ หรือแบบ ป้าจะมีอยู่แผงเดียวเลยป้าคนนี้ ก็ลองดูเนาะ ผ่านไปวัดลุ่มก็ ทักทายแกได้นะครับป้าคนนี้นะครับลุงจะกินแค่นี้นะไม่ไม่ไม่กินละอันนี้กินแค่สาธิตให้ดูเฉยๆเพราะว่าปกติกินมื้อเช้ามื้อเดียว อืม อืม กำลังดีเลยไม่เผ็ดมาก ผลปลาทูความพิเศษของมันคือมันไม่เผ็ดมันกินเป็นอาหารเย็นได้หรืออาหารเช้าได้โดยที่เราไม่กินคาร์โบไฮเดรตได้เลย แล้วก็มีโปรตีนเยอะด้วย ยิ่งเจ้าเนี่ยปลาคือปลาเลย แล้วแมงดาแกกลิ่นไม่แรงน่าจะเป็นแมงดาที่แมงดาแท้กลิ่นมันจะนวลๆหอมๆอืมดีมากนะ ผักอื่นเป็นไง นี่ขนาดไม่กินนะคุณเนี่ย <laughs> เมื่อกี้โดนไปแล้วเกือบห้าร้อยแคล อืม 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 อันนี้ก็อร่อยน้ำเยอะ อืม เข้ากับทุกผักเลยสำหรับอันนี้นะผักลวกแต่อันเนี้ยเหมาะกับผักสด คลุกข้าวนัมเบอร์วันลุงว่าเนี่ยตัวเนี้ยอร่อยมาก ใส่กับขนมจีนก็ได้นะครับ โอเค จบปัญหาสำหรับการกินมะระไปหนึ่งเรื่องนะ หนึ่งเมนูเดี๋ยววันหลังลุงจะมาสาธิตอีกหลายๆเมนูค่อยๆค่อยๆอัดเข้ามานะครับก็ลองไปทำตามกันดูเนาะ วันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับ ไอ้น้ำพริกสองถ้วยนี้นะครับป้าคนนี้ อ่า อุดหนุนแกได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราพักผ่อนก่อน ขอบคุณครับ